สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี หมดทุกหมองทุกบอนมาพบกับช่องสาวไหม Channel อีกแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้สาวไหมสิพาพี่น้องมาเบิ่งเมนูเด็ดของเฮาคืนนี้บ้านเขาเจ้าสิกินอยู่บ่เนาะ นี่ กินคือกันอยู่บ่พี่น้อง ทางบ้านสาวไหมนี่กินเบิดเนาะ
บ่ให้กูก็สิเอาตกโตตกโต
บ่ได้ยั่งหอยเชอรี่ เอามาเฮ็ดจามแล้วก็เอามา เฮ็ดแจ่วซีฟู้ดกินโอ้ยแซ่บพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดแล้วจังกิน
บางคนมักตำก็เอามาต้มแล้วก็ตำเนาะ
แม่เอามาทางให้
ตำหอย
เดี๋ยวมาเสิร์ฟก่อน
ป้าจับขึ้นมาดูเฮ้ยหน่วยใหญ่ๆนี่นะนี่นะ หอยป้าโพดโพอีหลี
มันคือบ่ผีว่ะ
เนาะมันบ่เต็มคืออยู่หน้าเฮาเนาะ
เออ เออ
ลวกหึงโผดลง
ตำให้ไอ้ตู่กินมื้อ
ว้าย นี่หน่วยบักใหญ่
โอ้โหหน่วยน้อยๆกับพี่
เด้
นี่หน่วยนี้พี่ขนาดป้าโธ่
นี่
หอยเชอรี่แต่กี้เขาเจ้าบ่ฮิตกินปานใดเนาะหอยนี่เนาะ แต่กี้ เห็นนั่นอยู่ในปากซองนี่เขาเจ้าเก็บใส่กระสอบแล้วก็ไปถิ่มใส่หนทางให้รถเหยียบตาย
ลวกชุบโผดเลย
แต่ว่าปัจจุบันนี่น่ะ อย่าว่าแต่เก็บไปถิ่มเลยพี่น้องเอ้ยหาเก็บกินก็ทั้งยากเนาะ มันก็เริ่มจากสูญพันธุ์แล้วแหละเริ่มจากดับแล้วแหละกลายเป็นเงินเป็นคำเบิดซุมื้อนี้
แล้วมาใส่
มาเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยว่าหอยเชอรี่
สาวไม่สเล็งฮะ
เพิ่นสิเฮ็ดเมนูใดได้แหน่เนาะ
เนี่ยมามอดูชูได้ผามาเฮ็ดนี่เด้อ
หอยเชอรี่เฮ็ดได้หลายเมนูพี่น้องเอ้ยเฮ็ดกินแนวใดก็แซ่บเพราะว่ามันสิพลอยเนาะ
งอแอกันอยู่หันแหละ
อาจับไฟไหมเฮ้ยหรือเจ้าสิ
บ่จอยเป็นเราใหม่คอยแม่มันจะออกมันจะงาม
อ่ะ อืม
ถ้าคอยบ่เฮ็ดกันเอาอัน
อีพ่ออีแม่หอย มาเด้อมากินจามหอยนำกัน ไปหาใหม่มาให้ก็เฮ้ย
เอาชุดอันซ้อนมามืออื่นนี่ดำหน้าถุงนี่แห้งสิลาย
เอาแล้วแมวตัวนี้
เอาออกได้ขี้มันน่ะ
เอาไปให้เป็ดแววมึงอย่าใส่กาบมันนะ
เออ
เป็ดมันกินบ่
กินเป็ดเฮายังกินเฮาเอาอาหารมันตอน
กิน
น่ะ
นั้นเด้ โอ๊ยบ่เอาใหม่ก็ได้ดอกวะ
ใส่เลยอันจองแม่นะไว้ใส่
ไปซัง จอจอไว้ไม่ใส่
มันยังหอนอยู่ในน้ำนี่
มันกล้องไว้นี่ก่อนก็ได้เนาะ
คือว่าแม่ตักอยู่ว่าหม่ำจองกูไว้ใส่
มึงอย่ามา
มาถึงขั้นตอนที่สองแล้วพี่น้องเอาตาออกบัดนี้เนาะ หลายคนก็สิเคยกินเนาะหอยเชอรี่แต่ว่าบางคนก็บ่เคยกินเนาะเพราะว่าแต่กี้น่ะเพิ่นบ่พากันเฮ็ดบ่พากันกินเนาะปัจจุบันนี่หาไต่นำทุ่งนาก็ยากยากแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ตามันสิอยู่วางนี่นี่เด้นี่
เดี๋ยวซูมก่อน
บ่แม่นว่าอัน นี่มันสิเป็นแบบนี้เนาะแล้วเราก็สิไปล้างไปล้างแล้วก็เราสิปิ้งอีกเทื่อหนึ่งเนาะ อันนี้คือเราต้มพอสำลาซื่อๆต้มพอดีจิ้มออกได้เนาะ นี่สิจกเข้าทางนี้มันก็สิออกทางนี้ ตาหอยเชอรี่กินบ่ได้พี่น้องเอ้ยกินได้แต่หัวอย่างเดียว
นี่บ่เฮ้ย
ทั้ง
เออ
นอกเหนือจากนั้นกินบ่ได้หันกินแล้วก็สิเมาเนาะ
บีบเอาเลย
บ่ได้บีบค่อยดึงออกเบิดเลย
หอยเชอรี่ที่มันกันที่มันกัดเขานะ บางเขตก็สิเอิ้นบ่คือกันเนาะ
ทางทะลุอยู่เลยหัวหนึ่ง
สำเร็จแล้วพี่น้อง
น้ำกะแกง
พอดีได้ครึ่งทางน้อยเนาะเดี๋ยวเราก็จะมาจามอีกเนาะมาเฮ็ดจามหอย
หอยกระตาเดียวน่ะ
เฮ็ดจาม
ล้างเลยมึงก็เฮ็ดแล้วเลยนะ ใส่หัวสิไข่ใส่อันนั้นแล้วก็
เอาให้
เกลือเป็นนัวกินกูสิเฮ็ดแจ่วมัน
เอาไป
มาถึงขั้นตอนการเฮ็ดแจ่ว
ยังเหมือ
เฮ็ดน้ำจิ้มนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นสิเฮ็ดแบบสูตรซีฟู้ดเนาะ
เดี๋ยวผักก่อนจักหน่อยก่อน
เครื่องปรุงของเราก็สิบ่มีหยังหลายเนาะ
น่ะ
ทำอิฐเพิ่นก็ใส่หมักพริกไปก่อน
ก็หน่วยเดียวหั้นแหละเอาขึ้นมาแม่สิตำใส่อันนี้
น้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรเด็ด สูตรของเอื้อยสาวไหม เพิ่นก็จะใส่กระเทียมลงไปเนาะ มาเบิ่งว่าสูตรของเพิ่นเพิ่นสิใส่หยังแหน่เนาะ มีทั้งหัวขิงพร้อม สงสัยสิใส่ขิงเนาะ อันนี้ก็สิเป็นน้ำตาล เทน้ำตาลลงไป
มีมะขามแม่เดียว บ่มีมะนาวเนาะแม่
ใส่ผงนัว ตำตำตำให้มันแหลกให้มันเข้ากันพู้นแหละเนาะ แล้วเพิ่นก็จะใส่มะขามเป็นมะขามสุกเนาะ
เดี๋ยวเอาไปนัว เรือให้มึงไปให้ยาไหม
ส้มบักนาวบ่พอพี่น้องเอ้ยก็เลยใส่มะขามแทนเนาะ
อะฮะหัวสิไข่สุกใส่
แต่ก็เข้าท่าอยู่เดะเนาะ ขั้นตอนนี้เพิ่นจะผสมหมากเผ็ด หมากเผ็ดห้าวลงไปเนาะ เพื่อเพิ่มรสชาติความเผ็ดเนาะ เพิ่มความเผ็ดขึ้นมาอีกในระดับหนึ่งเนาะเพราะว่า
นัวอยู่
อืมนัวอยู่
เพิ่นเฮ็ด
หวาน
หมากพริกดิบน่ะมันสิอ่อนเนาะ
หวานของมันบ่เผ็ดเทียอย่างเดียวแหละ
บางคนเพิ่นก็มักกินเผ็ดเนาะ มันจึงเข้าท่าเพิ่นว่า
เผ็ดแห้งก็บ่
ก็เลยเพิ่มหมากเผ็ดลงอีกเนาะ
เผ็ดแบบอันนั้นหั้นนะ
เป็นหมากเผ็ดห้าวเพิ่มสีสันไปนำพี่น้องเอ้ย
เผ็ดแบบส่ำน้อยหนึ่ง
มาฮอดขั้นตอนนี้ก็ขั้นตอนใส่ผักหอมแล้วพี่น้องเอ้ย ใกล้สิได้กินแล้วแหละเนาะ น้ำจิ้มสูตรฝีมือเอื้อยสาวไหม เพิ่นก็ใส่ผักหอมป้อมลงไปเนาะ หรือว่าผักหอมชีหั้นล่ะเนาะ น้ำจิ้มสูตรเด็ดสำเร็จพร้อมเสิร์ฟ ที่เห็นนี่ก็คือเรานำหัวหอยมาต้มใหม่อีกเนาะ สิได้ใส่หัวสิไคใส่ส้มคักแน่เนาะ แล้วก็ปรุงรส
นี่ก็
ตัวนี้ก็สิจามนี่เนาะสองจาม ถ้าสิจามเบิดมันนานสุกเนาะ ผู้หิวข้าวก็หิวข้าวก็เลยว่าตัดสินใจต้มเอาเนาะ ตัวจามนี่มีแต่สองไม้เท่านั้น กินหอยเชอรี่ยามมื้อแลงเด้อพี่น้องเอ้ย มากินหอยนำกัน เจ๊
ไปสิแกทานมาวะ หอบไล่ไป
พออยากได้ได้เนาะ มาเริ่มพี่น้องมากินจามหอยต้นมีต้ม
อบหอย
กินกับแจ่วซีฟู้ด ปลา
เปลี่ยนมือกล้องตลอด
อืม
อืมเอาหัวนี่นะ
ฟังจากเสียงหยำก็ฮู้ว่ามันกรอบส่ำใด ปัจจุบันนี่ เริ่มสิบ่เห็นหอยอันนี้แล้วเนาะ เห็นกับบางๆบ่คือแต่กี้เนาะเขาอันในหน้าเขาพญายเลิศเราเก็บใส่กระสอบมาให้รถเหยียบทิ่ม หันมาทางบ่าวผู้มาบ่ปากจักคำ
นามักมะขามมาได้
ยำออกมา อืม
ต้องจบปาก
กินให้พี่ให้น้องเบิ่งแหน่
แสบไล่จนว่าบ่ได้
จนบ่ปาก
มันก็เลยเป็นโรคไอ้ที่เดือดพักค่ะ นี่ต้นหยอดลงไปนี่แล้วก็ล้างมา
เอาเบิ่งเบิ่ง เอาคำยั่วๆ
หอยเต็มปากบ่นะพอละ
เอาบ่ไปจ้ะ
กินหอยบ่มีพัก
อืม อืม
ครับพี่น้อง
เป็ดเขา
สำหรับคลิปนี้สมัยขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่าสิได้เมี้ยนพาข้าวแล้วเนาะ ขอบใจหมดทุกคนเด้อที่กดเข้ามาเบิ่งกดเข้ามาติดตามช่องสมัย